เรื่องหัวใจตอนนี้ก็โสดซะแล้ว <laughs> ใช่โสดอีกแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเต้ย
เฮ้ยทุกคนนิ่งไปเลย
เต้ย อะไรเต้ย
เจอกันทุกครั้งมันจะต้องมีเรื่องอันนี้ทุกครั้งเลยนะ
เต้ยอะไรอ่ะไม่แต่
พยายามแล้วค่ะคุยกันแล้วแล้วก็คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับสิ่งที่เป็นแบบนี้ใช่ค่ะ
คนอาจจะมองคู่พี่เต้ยครั้งนี้เหมือนกันว่าอัพหน้าเหมือนกัน
อ
ใช่คนื
ม
ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
แบบเชียร์เยอะน่ะเต้ย
ค่ะ
คล้ายกันไปหมดเลยพอมันท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ตั้งใจไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเศร้าเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็จ่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
เรา ร้องไห้ไหมเนี่ย
ต่อเอาเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะ
เรื่องหัวใจตอนนี้ก็ โสดซะแล้ว <laughs> ใช่โสดอีกแล้ว
จริงปะเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเต้ย
เฮ้ยทุกคนนิ่งไปเลย
เต้ย อะไรเต้ย
เจอกันทุกครั้งมันจะต้องมีเรื่องอันนี้ทุกครั้งเลยนะ
เต้ยอะไรอ่ะไม่แต่โอเคปะลูก
ตกลงอะไรกันเมื่อไหร่
โอเคค่ะเต้ยโอเคก็
ยังไง ค่ะ
มันเหมือนแบบโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบอีกแล้วเหรอ
อ๋อ
เออก็คือ
ไม่เกิดอะไรขึ้นเออ
มันเหมือนกับว่า เออคือพอเราโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นการคุยกันด้วยดีใช่ไหมพี่เต้ย
คุยกันด้วยดีมากๆค่ะคำตอบเหมือนเดิม <laughs> ทุกครั้ง
ซึ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันดูไปได้สวยอะพี่เต้ยแต่ว่าทำไมครั้งนี้มันถึงเร็ว
ไม่เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบแต่พอคุยไปเรื่อยๆมันมีความเป็นแบบ feel friend อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย keep relationship นี้เป็นแบบเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โสดนานยังคะถ้าคนถามประมาณ
ประมาณ3เดือนแล้วค่ะ
อ๋อตัดสินใจนานไหมคะหรือว่า
สักพักสักพักแล้วค่ะ ก็ตัดสินใจสักพักอยู่เหมือนกันค่ะใช่
เรา hurt ไหมเต้ย
มันก็แบบมันก็จ่อยอยู่แล้วค่ะเวลาที่แบบเราจะต้องจบความสัมพันธ์หรือว่ามันแบบว่ามันไม่เป็นไปในทางนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แบบได้พยายามไหมว่าแบบ
ปรับแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ปรับแล้วอะไรเงี้ย
พยายามแล้วค่ะคุยกันแล้วแล้วก็คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับสิ่งที่เป็นแบบนี้ใช่ค่ะ
เรื่องเวลามีผลไหมพี่เต้ยแบบอาจจะยังยุ่งๆอยู่ช่วงที่ผ่านมาตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีวัน
ก็ด้วยค่ะด้วยแบบด้วยงานด้วยอะไรด้วยแล้วตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่าเออเหมือนแบบเต้ยก็โฟกัสเรื่องของเต้ยแล้วก็เขาก็โฟกัสเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ตอนที่เราเป็นข่าวกันที่เราคบกันคือมันก็เป็นข่าวนี้มาจากใหญ่เหมือนกันหลายคนก็อัปเดตข่าวของเรามาตลอดเหมือนกัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตัดสินใจยากไหมพี่ว่าแบบอ่ะมันจะต้องแบบเหลือแค่เพื่อนจริงๆแล้ว
คือถามว่าตัดสินใจยากไหมที่ต้องเอาเสียงสังคมมาคิดอันเนี้ยไม่เลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือเต้ยกับเขามากกว่าที่เราใช้ชีวิตอะไรไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่ายากไหมกับเรื่องของเต้ยกับเขาอ่ะก็ยากอยู่ค่ะก็ยากอยู่แต่ก็คิดว่าเหมือนโตแล้วอ่ะถ้าเรารู้ก็ไม่ต้องยื้อหรือไม่ต้องฝืนดีกว่า
ที่ผ่านมาวางอนาคตร่วมกันไปแล้วบ้างใช่ไหม
ค่ะ ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าคือด้วยตัวเต้ยเองก็เป็นคนไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเจอคนที่แบบเออพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยกันมา
ไอ้ข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีปัญหากันหรือว่าไม่อะไรกันในตอนช่วงเวลานั้นมันใช่
ค่ะ อาค่ะ
ตอนที่หนูไปเดินเดินป่าคน
ไหมอะ
หลังจาก
เดียวป้ามันเกี่ยว
กลับ
เต้ย
กันไหม
มา
ไปที่ไปเที่ยวคนเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่มันเกี่ยวไหมคะเรื่อง
เต้ยก็มีบ้างค่ะคือเหมือนช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบเต้ยก็ไปคิดหลายเรื่องด้วยค่ะก็มีทั้งเรื่องต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาด้วยเรื่องงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเรื่องนี้ด้วยนิดหน่อย
เต้ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาไหม
ค่ะ
ใช่ว่า
เออเพราะ
อื
เออแบบ
ว่ามันก็นะมัน
ม
แค่ 3 เดือนเองอ่ะเออ
จบกันด้วยดีอ่ะ
ไม่ตอนนี้ก็มีคุยกันบ้างค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะแล้วก็เป็นแบบนี้ก็สบายใจดีค่ะ
อ่า
ใช่
คำถามแบบ basic เลยแล้วกันมือที่สามไหมคะ
ไม่มีมือที่3เลยค่ะชีวิตไม่ค่อยมีเรื่องมือที่3เท่าไรค่ะแต่จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออมันเหมือนกับสุดท้ายแล้วมันเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรแบบนี้
แสดงว่าเลิกกันเพราะว่าคนสองคนจริงๆเลย
คนสองคนจริงๆเลยค่ะแบบเลย
คือไลฟ์สไตล์ไหมไลฟ์สไตล์มันก็น่าจะเข้ากันได้นะหรือยังไง
จริงๆก็มีสิ่งที่มันเข้ากันได้ค่ะแต่มันก็มีบางจุดที่มันเต้ยว่ามันอาจจะแบบยังไม่ถึงเวลาที่มันแบบเหมาะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือคนอาจจะมองคู่พี่เต้ยครั้งนี้เหมือนกันว่าอ่ะหน้าเหมือนกัน
อ
ใช่คนื
ม
ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
แบบเชียร์เยอะน่ะเต้ย
ค่ะ
คล้ายกันไปหมดเลยพอมันสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ตั้งใจไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเศร้าเหมือนกันค่ะ <chuckles>
ลอง
ก็จ่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
มีร้องไห้ไหมเนี่ย
เอาจริงๆครั้งนี้ไม่นะคะเหมือนเต้ยกับเขาคุยกันจนเรารู้แล้วแหละว่าเออๆๆงั้นเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้มีเพื่อนเพื่อน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่ใช่ไหมคะยังคุยกันได้อยู่
มีทักทายกันบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ได้ค่ะไม่ได้คุยกันทุกวี่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ควรถามเพื่อนๆพอทราบไหมคะหรือว่าปรึกษาใครไหมเอ่ยหรือว่าวัน
ไม่
ก็คือ
ยังไม่ได้บอกใครเท่าไร
เพื่อนไม่รู้เลยเหรอ
ก็คือวันนี้ก็คือ
รู้บ้างนิดหน่อย
วันนี้ก็คือมาแจ้งแสดงว่าเราก็คิดแล้วว่าเออถ้ามีคนถามวันนี้เราก็จะแบบพูดแบบให้มันเคลียร์ๆป่ะคะ
<chuckles> รู้บ้างนิดหน่อย ใช่ใช่ค่ะก็คิดแล้วแล้วก็
อืม
มีคุยกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
หลังจากนี้จะพักยาวเลยไหม
โอ้หรือว่า
เพราะเวลาเต้ยแบบ เลิกเนี้ยเต้ยก็จะพักยาวเลย
ใช่
ใช่ก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ไม่ได้ปิดนะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เปิดมากไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเราก็อยู่กับปัจจุบันไปทำงานตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ enjoy กับการทำงานค่ะ
ช่วงนี้ยังแบบอยู่ในช่วงแบบรักษาแผลใจไหมครับพี่เต้ยหรือว่ายัง
ค่ะ
มันไม่ได้มีความแบบมันไม่ได้เป็นการเลิกแบบต้องรักษาแผลใจขนาดนั้นเลยค่ะเต้ยเชื่อว่าเต้ยกับเขาก็คือพอๆกันเพราะมันแบบมันโตแล้วอะแล้วเราก็คุยกันเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหรือว่าอันนี้แบบเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าคะ
เป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าเต้ยเป็นคนเลือดกรุ๊ปบีเหรอ <laughs>
หรือเปล่า <chuckles> แต่ว่ามันก็คือโอเคเนาะตอนนี้คือยิ้มออกคือมันแบบมันผ่านกระบวนการไตร่ตรองมาแล้ว
โอเค ใช่โอเคโอเคมากๆทั้งเต้ยและเขาเลยค่ะใช่ๆ
หลายคนอาจจะลุ้นครับพี่เต้ยหลายคนเชียร์ แฟนคลับเราทั้งสองคนเลยเหมือนกัน
ขอบคุณคนที่เชียร์มากๆเลยค่ะเต้ยก็เชียร์ตัวเองเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเชียร์ไม่ขึ้น <chuckles>
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เราสัมภาษณ์เรื่องพอเวลาถามเต้ยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันจะอึกอึกอักอักอะคือตอนนั้นเริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าจะยังไงดี
ค่ะ ค่ะ จริงๆตอนนั้นที่ถามก็ว้ายขอโทษค่ะจริงๆตอนนั้นที่ถามก็เลิก
เออ
ตัดสินใจแล้ว
แล้วเลิกแล้วใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่ มันก็อาจจะยังแบบ
จังหวะเวลา
เพิ่งเลิกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ตอบค่ะใช่
อ่ะเต้ยถ้าถามถึงว่ากับความรักครั้งต่อไปอ่ะ
ค่ะ
มองมันเปลี่ยนไปไหมมันจะเปลี่ยนความคิดเราไหม
เออหนูมองไหม
ไม่รู้ <chuckles>
ต้องลองเจอเนาะ
ก็คงต้องแบบดูคือเต้ยอะ ก็คงต้องใช้เวลาดูสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีคนพูดหลายคนกับเต้ยว่าถ้าเจอคนที่ใช่มันจะง่ายมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รออยู่ค่ะรออยู่รอดูอยู่ค่ะ <chuckles>
ก็คือแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงเต้ยเนาะพวกพี่
ค่ะ
สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆพี่ยังเป็นห่วงหนูเลยอะ
จริงเหรอทำไมดูเป็นห่วงหนูดูน่าเป็นห่วงเหรอคะ
หนูโอเคปะ หนู หนูผอมหนูลงแบบไม่ hurt ไม่อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ไม่ค่ะปกติมากๆเลยค่ะ
เออค่ะก็
ใช่แต่ก็เชียร์ให้หนูมีความรักที่ดีด้วยนะคะ
อ๋อแต่หนูไม่หมดศรัทธาเรื่องความรักเนาะ
ก็ไม่หมดค่ะ
ค่ะ
ก็หวังว่าวันหนึ่งจะเจอคนนั้นค่ะ
อันนี้ พี่พูดเอิญๆไว้
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ